ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเราพาไปดูบรรยากาศการเดินรถไฟต้นทางจากสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้เริ่มกลับมาเปิดเดินรถได้อีกครั้งในบางเส้นทางแล้วนะครับหลังจากที่ต้องหยุดเดินรถทุกขบวนทุกเส้นทางมาห้าวันตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องจากเส้นทางรถไฟถูกน้ำท่วมเสียหายหลายจุดและก็จากเหตุลอบวางระเบิดรถไฟสายหาดใหญ่ปาดังเบซาด้วยนะครับโดยในวันนี้เส้นทางที่เริ่มกลับมาเปิดเดินรถเป็นวันแรกคือเส้นทางขึ้นล่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่หาดใหญ่ถึงสุไหงโกลกหลังจากที่การซ่อมทางรถไฟนะครับจากเหตุดินสไลด์ระหว่างสถานีวัดควนมีดกับสถานีนาม่วงเสร็จแล้วนะครับแต่การเปิดเดินรถในวันแรกยังเป็นเพียงขบวนรถไฟท้องถิ่นเท่านั้นนะครับออกจากสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่สามขบวนวิ่งระหว่างหาดใหญ่ปลายทางสุไหงโกลกเริ่มออกเดินทางขบวนแรกในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาและก็จากสุไหงโกลกมาหาดใหญ่อีกสองขบวนนะครับโดยบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ในวันนี้ครับวันแรกก็เริ่มมีผู้โดยสารมาใช้บริการนะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าช่วงปกติมากนะครับจากการสอบถามผู้โดยสารบอกว่าดีใจครับที่รถไฟสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมา เดินรถอีกครั้งเพราะว่าต้องการกลับบ้านและก็การเดินทางโดยรถไฟนะครับทั้งสะดวกและก็ประหยัดครับไปฟังเสียงกันครับ
ไป ตันหยงมักค่ะ
อ๋อ ตัน ตันหยงมักนั่นคือจังหวัดนราธิวาสเหรอ
ใช่
อ๋อ รอขึ้นรถไฟสายยะลาสวยโกลก
หาดใหญ่สุไหงโกลก
อ๋อหาดใหญ่สวยโกลกนะ
อืม
ตอนนี้ยังไงบ้างเดินทางหลังจากน้ำท่วมหรือว่าที่เปิดเดินวันแรกนี่ยังไงบ้างน้องมีความรู้สึก
ดีใจค่ะเพราะว่าจำเป็นต้องกลับบ้าน
อ๋อจำเป็นต้องกลับบ้านนะ
ค่ะ ใช่
อ๋อ มาทำงานอยู่นี่เหรอหรือว่ามา
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนเส้นทางอื่นๆจากต้นทางหาดใหญ่ไปยังภาคใต้ตอนบนและก็กรุงเทพยังหยุดวิ่งทุกขบวนเพราะว่าทางยังซ่อมไม่เสร็จนะครับและก็ขาล่องสายใต้ยังเปิดเดินรถได้แค่สถานีรถไฟพัทลุงเท่านั้นนะครับรวมถึงเส้นทางสายหาดใหญ่ปาดังเบซาที่ถูกลอบวางระเบิดก็ยังหยุดให้บริการเช่นกันเพราะว่ารามนี่ยังซ่อมไม่เสร็จครับตอนนี้พี่ๆรถไฟเขากำลังเร่งซ่อมแซมทางรถไฟทุกเส้นทางให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดและกลับมาเปิดเดินรถให้เร็วที่สุดครับเอาไม่ทันจริงๆครับรอบนี้เพราะว่ามีทั้งเหตุลอบวางระเบิดรถไฟสายหาดใหญ่ปาดังเบซาที่หนักหนาสาหัสสากรรจริงๆครับแล้วก็ต้องมาเจอกับน้ำท่วมอีกพี่ๆรถไฟเขาทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับไม่ได้พักเลย สุดๆไปเลยครับรอบนี้
น้ำท่วมดินสไลด์เมื่อกี้ ครับ หมดเลยเนาะ โอ้ไม่รู้ก็ทำไหมละไม่นอกล่างก็วิ่งได้เป็นนอกก็ทำไหมเลย ครับ